คนไม่ควรเลี้ยงโค ภิกษุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยความบกพร่องสิบเอ็ดอย่างแล้ว ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงโค และทำฝูงโคให้เจริญได้ ความบกพร่องสิบเอ็ดอย่างอะไรกันเล่า สิบเอ็ดอย่างคือ คนเลี้ยงโคในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่รู้เรื่องร่างกายของโค เป็นผู้ไม่ฉลาดในลักษณะของโค เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขาง เป็นผู้ไม่ปิดแผล เป็นผู้ไม่สุมควัน เป็นผู้ไม่รู้จักท่าที่ควรนำโคไป เป็นผู้ไม่รู้จักน้ำที่โคควรดื่ม เป็นผู้ไม่รู้จักทางที่โคควรเดิน เป็นผู้ไม่ฉลาดในที่ที่โคควรไป เป็นผู้รีดนมโคเสียหมดไม่มีส่วนเหลือ เป็นผู้ไม่ให้เกียรติแก่โคอุสภะ อันเป็นโคพ่อฝูง เป็นโคนำฝูง ด้วยการเอาใจใส่เป็นพิเศษ ภิกษุทั้งหลาย คนเลี้ยงโคที่ประกอบด้วยความบกพร่องสิบเอ็ดอย่างเหล่านี้แล ไม่เหมาะที่จะเลี้ยงโคและทำฝูงโคให้เจริญได้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์คุณสิบเอ็ดประการแล้ว ไม่ควรที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้ องค์คุณสิบเอ็ดประการอะไรกันเล่า สิบเอ็ดประการคือ ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่รู้จักรูป เป็นผู้ไม่ฉลาดในลักษณะ เป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขาง เป็นผู้ไม่ปิดแผล เป็นผู้ไม่สุมควัน เป็นผู้ไม่รู้จักท่าที่ควรไป เป็นผู้ไม่รู้จักน้ำที่ควรดื่ม เป็นผู้ไม่รู้จักทางที่ควรเดิน เป็นผู้ไม่ฉลาดในที่ที่ควรไป เป็นผู้รีดนมโคเสียหมดไม่มีส่วนเหลือ เป็นผู้ไม่บูชาอย่างยิ่งในภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ เป็นผู้นำสงฆ์ด้วยการบูชาชั้นพิเศษ พวกไม่รู้จักรูป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักรูปเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า รูปชนิดใดก็ตาม ทั้งหมดนั้นชื่อว่ารูป คือมหาภูตรูปมีสี่ และอุปาทายรูป คือรูปที่อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักรูปเป็นอย่างนี้แล พวกไม่ฉลาดในลักษณะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ฉลาดในลักษณะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่า คนพาลมีกรรมเป็นเครื่องหมาย บัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย ดังนี้เป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ฉลาดในลักษณะเป็นอย่างนี้แล พวกไม่เขี่ยไข่ขาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ไม่อดกลั้น ไม่ละ ไม่บรรเทา ไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้หมดสิ้น ซึ่งความตรึกเกี่ยวด้วยกาม ความตรึกเกี่ยวด้วยความมุ่งร้าย ความตรึกเกี่ยวด้วยการทำความลำบากแก่คนอื่น ที่เกิดขึ้นแล้ว และไม่อดกลั้น ไม่ละ ไม่บรรเทา ไม่ทำให้สิ้นสุด ไม่ทำให้หมดสิ้น ซึ่งสิ่งอันเป็นอกุศลลามกทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่เขี่ยไข่ขางเป็นอย่างนี้แล พวกไม่ปิดแผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ปิดแผลเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ แล้วก็มีจิตยึดถือเอา ทั้งโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมด และการถือเอาโดยการแยกเป็นส่วนๆ สิ่งอันเป็นอกุศลลามก คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามผู้ที่ไม่สำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ เธอไม่ปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ เธอไม่รักษาและไม่สำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ปิดแผลเป็นอย่างนี้แล พวกไม่สุมควัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่สุมควันเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ไม่แสดงธรรม ตามที่ได้ฟังได้เรียนมาแล้วแก่คนอื่นโดยพิสดาร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่สุมควันเป็นอย่างนี้แล พวกไม่รู้จักท่าที่ควรไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักท่าที่ควรไปเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เมื่อเข้าไปหาพวกภิกษุ ซึ่งเป็นพหุสูตร คล่องแคล่วในหลักพระพุทธวจนะ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกา ก็ไม่ไต่ถามไม่ไล่เลียงโดยทำนองนี้ว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย พระพุทธวจนะนี้เป็นอย่างไร ความหมายแห่งพระพุทธวจนะนี้มีอย่างไร ดังนี้เป็นต้น ตามเวลาอันสมควร ท่านพหุสูตเหล่านั้นจึงไม่ทำข้อความที่ยังลี้ลับให้เปิดเผย ไม่ทำข้อความอันลึกซึ้งให้ตื้น และไม่บรรเทาความสงสัยในธรรมทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งแห่งความสงสัย นานาประการให้แก่ภิกษุนั้นได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักท่าที่ควรไปเป็นอย่างนี้แล พวกไม่รู้จักน้ำที่ควรดื่ม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักน้ำที่ควรดื่มเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้เมื่อธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว อันผู้ใดผู้หนึ่งแสดงอยู่ เธอก็ไม่ได้ความรู้ธรรม ไม่ได้ความรู้อรรถ และไม่ได้ความปราโมทย์อันอาศัยธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักน้ำที่ควรดื่มเป็นอย่างนี้แล พวกไม่รู้จักทางที่ควรเดิน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักทางที่ควรเดินเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รู้ชัดแจ้งตามที่เป็นจริง ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักทางที่ควรเดินเป็นอย่างนี้แล พวกไม่ฉลาดในที่ที่ควรไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ฉลาดในที่ที่ควรไปเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมไม่รู้ชัดแจ้งตามที่เป็นจริง ซึ่งสติปัฏฐานสี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่ฉลาดในที่ที่ควรไปเป็นอย่างนี้แล พวกรีดนมโคเสียหมดไม่มีส่วนเหลือ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รีดนมโคเสียหมดไม่มีส่วนเหลือเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย พวกคฤหบดีผู้มีศรัทธา ย่อมปวารณาไม่มีขีดขั้น แก่ภิกษุในพระศาสนานี้ ด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ในการที่เขาปวารณาเช่นนั้น ภิกษุเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณในการรับปัจจัยสี่ มีจีวรเป็นต้นเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้รีดนมโคเสียหมดไม่มีส่วนเหลือเป็นอย่างนี้แล พวกไม่บูชาผู้เฒ่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่บูชาอย่างยิ่งในภิกษุทั้งหลาย ฉันที่เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ เป็นผู้นำสงฆ์ ด้วยการบูชาชั้นพิเศษเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ไม่เข้าไปตั้งไว้ซึ่งกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตา ในภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ ทั้งในที่แจ้งและที่ลับ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเป็นผู้ไม่บูชาอย่างยิ่งในภิกษุทั้งหลาย ฉันที่เป็นเถระ มีพรรษายุกาล บวชนาน เป็นบิดาสงฆ์ เป็นผู้นำสงฆ์ ด้วยการบูชาชั้นพิเศษเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยองคุณสิบเอ็ดประการเหล่านี้แล ไม่ควรที่จะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้เลย